นายณเซอร์ยีมะและนายพิชิตชัยมงคล แกนนำกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ได้จัดกิจกรรมชุมนุมสาธารณะ เยี่ยมหนอชอทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจ มีการตั้งเต็นท์บริเวณบาทวิถี ฝั่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ปลุกระดมมวลชนให้เข้าร่วม ลงรายชื่อและเขียนข้อความลงบนผืนผ้า เยี่ยมหนอชอทักษิณชินวัตรผู้ป่วย ซึ่งปัจจุบันยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ มีผู้ร่วมกิจกรรมประมาณ ห้าสิบ คน ทั้งนี้ทางเครือข่ายยังได้เรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการกับเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เนื่องจากมองว่าเจ้าหน้าที่กลุ่มดังกล่าว ช่วยเหลือนักโทษชายให้ไม่ต้องรับโทษจำคุกในเรือนจำตามหมายศาล อย่างไรก็ตามพลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลหก เผยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน แกนนำได้ยื่นหนังสือแจ้งการชุมนุมสาธารณะให้กับสน.ปทุมวัน เบื้องต้นจึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ปทุมวัน สน.บางรัก และเจ้าหน้าที่อกฟ.หญิงจำนวนหนึ่งสังเกตการระหว่างการทำกิจกรรม
ถึงจุดประสงค์ที่เราเดินทางมาเป็นวันที่สองครั้งที่สองครับ
ก็เป็นกิจกรรมครั้งที่สองที่ กลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนของประเทศไทยได้มาแสดงจุดยืน เพื่อสะท้อนไปยังสังคมว่า วันนี้กระบวนการยุติธรรมยังไม่ได้คืนความยุติธรรมให้กับ คือกรณีของคุณทักษิณยังไม่ได้รับการ ชี้แจงให้สังคมได้รับทราบแบบโปร่งใส เพียงได้ตอบคำถามแค่ว่าไม่สามารถเปิดเผยได้ผมคิดว่า มันยังไม่คลายข้อสงสัย เราจึงได้ออกมาทำกิจกรรมเป็นครั้งที่สองเพื่อได้สะท้อนว่าอยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งหมอใหญ่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็อธิบดีกรมราชทัณฑ์คนใหม่ได้ ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ให้ให้กระจ่าง
นอกเหนือจากนั้นแล้วเราจะมีการยกระดับในการที่จะจัดกิจกรรมเหล่านี้
ก็พยายามจะทำกิจกรรมเรื่อยๆนะครับในส่วนของด้านการยื่นฟ้องแล้วก็ยื่นไปแล้วนะครับก็รอดูอาทิตย์หน้าอาจจะมีการไปหารือกับทางแพทยสภาในการยื่นตรวจสอบคณะแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจอีกรอบหนึ่ง